หนึ่งสองสามสี่ห้า ตัวแทนอำเภอภูสิงห์นะครับนี่ หรือวัดโอปังโกนะครับ
อัตโถเป็น
พระอาจารย์อนุวัฒน์อานันโทส่งเข้าประกวดนะครับลูกศิษย์นะครับนี่กำลังท่องไวยากรณ์นะครับ ซ้อมไวยากรณ์ทวนไวยากรณ์นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพที่โรงครัววัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับตีห้าสามสิบเอ็ดนาทีนะครับนี่ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับวัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ครูบาอาจารย์ออกไปบิณฑบาตนะครับนี่ยังยังไม่ได้ออกไปนะครับรอให้สว่างก่อนนะครับ พอมีครูบาอาจารย์เดินทางมาเข้าปริวาสกรรมนะครับไม่ได้จัดงานนะครับแต่ว่าท่านเคยมา เข้าปริวาสกรรมที่นี่นะครับมาขอความเมตตาคณะสงฆ์นะครับ คณะสงฆ์ก็เมตตา สวดปริวาสให้นะครับพอครบอายุการเวลาที่กำหนดนะครับ ตามอาบัติที่ปกปิดไว้นะครับก็ขึ้นมานัดและก็อภานนะครับ ก็เลยมีพระแวะเวียน มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่เป็นประจำประจำนะครับ มองด้วยสายตาของกระผมอาตมาภาพนะครับกับจำนวนประมาณ เก้าสิบกว่ารูปอยู่นะครับ เห็นครูบาอาจารย์ต่างหน้าต่างตานะครับบางรูปก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับมาร่วมปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับก็เลยขออนุญาตมาถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับอยากให้เห็นความเป็นไปนะครับ เช้าๆนะครับตั้งแต่ตีสาม โน่นนะครับแม่ขาวแม่ชีก็จะตื่นขึ้นมาหุงหาอาหารนะครับ แผนกส้มตำจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่
ป้าอยู่ที่เดียว
เด้อนะครับ
อยู่ที่เดียวนี้
นะครับประจำการมานี้ไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับแผนกส้มตำนะครับ
จำไม่ได้ค่ะ
มาหอดกับเพิ่นเพิ่นก็ให้ดูแลส้มตำนี่บ่ก่อนตะกี้
กาโบค่ะ
บ่แม่นบ่
คือไปไปเพิ่นก็ให้ไปปฏิบัติเนาะ
เอาที่แรกปฏิบัติก่อน
อยู่ร้านถ้ำสิบห้ามื้อ
ให้โอกาสสิบห้ามื้อ
ถึงซ้ำ บ่ถึงซ้ำ
บ่ถึง
ด้วยความด้วยความคิดฮอดหมู่ในครัว
นะครับ
มันมันในครัวมัน คือเฮาไป
นะครับเห็นอกเห็นใจกันดีนะครับ
ค่ะ หมู่หมู่เพิ่นก็บวชมาเพิ่นก็สิอยากเฮ็ดคือเฮาตัวแต่เฮามานั่ง
นะครับ
เอาก็ไปซอยเพิ่นน่ะนะ
นี่นะครับนี่ เจ้าของร้านอาหารเก่านะครับ
ค่ะก็เลยตัดสินใจ
เลยเข้าใจความเป็นไปนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ เจาะไข่ไว้ใส่กับส้มตำนะครับ สูตรวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ โอ้ยอย่าไปเชื่อนะครับนี่ <laughs> คนละอย่างกันนะครับ ปีใดคือเขามา
เขามาปีหกสอง
เข้ามาปีหกสองนะครับ ที่จริงก็แวะเวียนอยู่แถวนี้นะครับนี่วนไปวนมาวนมาวนไปอยู่บ้านบัวชะเนงนี่นะครับแต่ยังไม่เต็มที่นะครับ
บ่บ่ บ่บ่บ่คิดว่าสิมาวัดเก่าบ่
นะครับลมหนาวยังไม่พัดเข้ามาในวัดบ้านโกโบนะครับ
คิดว่าสิไปอยู่กาญจน บุรีหมดเลยค่ะ
นี่ก็อยู่แต่กรุงเทพนะครับเมื่อก่อนนะครับนี่
คิดว่าจะหนีไปอยู่กับเขา
เยอะนะคะ
เป็นในสุขภาพปูเพิ่น
ผลไม้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
บ่เห็นเพิ่นลงเฟซเลยช่วงนี้วะ
ถาม ถามคุณเทียนว่ามันขับรถไปทั้งหาม
พระปลัดพิทักษ์สมาหิโตนะครับ
ปูลงทงได้แล้วปูเลย
รักษาสุขภาพนะครับนี่เมื่อก่อนเห็น หัดเดินนะครับ
อ๋อ
หัดเดินในวัยหกสิบเก้านะครับหกสิบแปด หกสิบเก้านะครับ
หัดเดิน
พระปลัดพิทักษ์สมาหิโตนะครับน้องชายดิน้อง ห่างกันกี่ปีนี่
เจ้าค่ะ ติดคนละปีละปีเลยเจ้าค่ะ
นะครับนะครับลูกดกเหมือน <laughs> กล้วยหอมเลยนะครับ <laughs> โอ้ นะครับสมัยโบราณนะครับ คลอดลูกคนนี้เสร็จก็ท้องต่อเลยนะครับ นี่มันแมนอีดีบุปีละลูก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสร้างบุคลากรใส่เอกเทศ
นะครับ
จัง
พ่อใหญ่กันหาไม่ใหญ่ถ่อนเนาะ
ค่ะ
สิบห้าคนนะครับ
ค่ะ
โอ้ นะครับเรื่องจริงนะครับนี่ไม่ได้พูดเล่นนะครับกับผมอาตมาภาพนี่ฟังตอนแรกเอ๊ะมัน มันสิแมนอยู่บ่เกินโหลนี่ลูก <laughs> นะครับพอฟังหลายครั้งนะครับ อันนี้เป็นความจริงนะครับไม่รู้จะจำชื่อลูกได้หรือเปล่านะครับ
จำบ่ได้หรอกค่ะเขาหนีหมด เหลือแต่มีเข็มแล้ว
โอ้ย
เหลือแต่มีเข็ม
ไม่ ไม่เข็มมากกินแก้วนี่ผู้ที่ใดเหรอ
ไม่ใช่เข็มกินแก้วคออีเข็มแม่อีเข็มนี่แล้วค่ะ
โอ้ ลูกลูกกกบ่เข็มแม่เข็มแม่กินแก้วนี่เหรอ
อ่ะค่ะ
ลูกกกบ่เหรอแม่เข็มแม่กินแก้วเหรอ
แม่ค่ะ แม่ค่ะ
น้อง
เพราะว่าเพิ่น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 พ่อกับแม่ว่าพ่ออีเข็มแม่อีเข็มนี่นะ
โอ้ก็เอิ้นผู้แรกแล้ว
ค่ะค่ะแม่นค่ะ
ปุอีกสิบอีกสิบสี่คน
บาดบาดพ่อพ่อเงี้ยกองแม่เงี้ยซ่อนกับพ่ออีสุนแม่อีสุนนี่
นี่นะครับตระกูลดั้งเดิมของบ้านแสนสุขนะครับ ออกมาสองครอบครัวบ่ฮู้ตะกี้เพิ่นว่า
ค่ะ
มันเป็นทางเกียนเป็นบ่ตะกี้
อ่าเจ้าค่ะเป็นทางเป็นทางน้อยเขาอำเภอ
เป็นทางเกวียนนะครับ ไปที่อำเภอหัวตะพานนะครับไม่รู้ตอนนั้นเป็นอำเภอหัวตะพานหรือยังนะครับ
เป็นเป็นตำบลค่ะ
เป็นตำบลอยู่เตียง
ค่ะเป็นกิ่ง
กิ่งหัวตะพานนะครับโอ้ย
หัวตะพานสมัยนั้น
หัวตะพานบ้านหัวตะพานนู้นนะครับไม่ใช่หัวตะพานตรงนี้นะครับนี่
ก็เขาเขาน้อยไปฉีดยาเขาโรงเรียนเนาะไปฉีดไปอันย่ามย่ามหมอให้ย่ามทางโรงเรียนเพิ่นให้รับวัคซีนน่ะนะบ่ฉีดเด้อยู่นี่โรงเรียนบ่เอา
เนี่ย โอ้
เขาน้อยต้องย่างไปพุ่นละไอ้ไอ้ค่อยมันขา
นะครับ
มีมีหมู่ไปสามคน
ผ่านดงบักยางผ่านป่าขนตาช้างนะครับ
เพราะว่า
โอ้ย
อนามัยนี่เพิ่นฉีดเจ็ดเจ็ด
นะครับ อันนี้ผู้เฒ่าเล่าความหลังนะครับ
อนามัยเพิ่นฉีดเจ็ด
ผู้เฒ่าเล่าความหลังนะครับ
พอกู้เพิ่นว่ามื้ออื่นเตรียมตัวเด้อมาโรงเรียนเบิดทุกคนเด้อ
ครอบครัวหนึ่งนะครับ พ่อกันหาพ่อใหญ่กันหาแม่ใหญ่ทนนะครับมีลูกด้วยกันสิบห้าคนนะครับ
บอกเลยบ่ต้องต้องถามหา นั่นบ่ต้องถามหา
พอมีลูกสิบห้าคนลูกเต้าสิบห้าคนก็มีครอบมีครัวนะครบหมู่บ้านพอดีนะครับ <laughs> บ้านแสนสุข นะครับไม่ถูกประการใดมาแก้ข่าวเอานะครับตระกูลตระกูลบุญมาชาติบุญเพิ่นเนื้อ ตระกูลบุญมาชาตินะครับ นี่คนยโสธรมาเล่าบ้านบัวชะเนงบ้านแสนสุขมันก็เลยไม่ตรงนะครับ เด้อเจ้าของบ้านมาเล่าใหม่ก็แล้วกันนะครับพระอาจารย์มหาวงเดือนนะครับไม่รู้จำได้หรือเปล่านะครับ